คุยกันหลังอ่าน My Hero Academia ตอนที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ชื่อตอนวางใจและอธิษฐานนะครับก็รายการคุยกันหลังอ่านนี้เป็นรายการที่จะมีการพูดถึงและเจาะถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจของเรื่อง My Hero Academia ในตอนล่าสุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่อ่าน My Hero Academia ก็สามารถไปอ่านได้ผ่านทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ MangaPlus นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าสู่เนื้อหาเลยก็แล้วกัน เปิดตอนมาด้วยการเปิดหน้าสีที่น่าสนใจ อันนี้คือเป็นประเด็นแรกที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะในล่าสุดนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเล่มล่าสุดของ My Hero Academia ในรูปแบบรูปเล่มก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นคือเล่มที่ สามสิบแปด และเล่มนี้หน้าปกตัวละครเด่นและเป็นตัวนำในครั้งนี้นั่นก็คือตัวโทกะฮิมิโกะที่สวยงามอย่างมากๆ และหน้าสีนี้ก็เป็นการต้อนรับถึงเล่มหน้าสีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างโทกะและตัวของอุรากะ และ position หรือการวางตำแหน่งภาพนี้มันเป็นเหมือนการใช้ reference จากเล่มเดิมที่เคยมีมาแล้วใน My Hero Academia นั่นคือใน My Hero Academia เล่มที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งในเล่มนั้น position ที่มันคล้ายกันก็คือ ตอนนั้นฮอคกำลังจะฟาดฟันตัวของทไวส์แต่อันนี้คือโทกะฮิมิโกะหลายๆคนก็รู้ดีนะครับตอนนี้คือโทกะนั้นใช้อัตลักษณ์ของทไวส์ตอนนี้กำลังจะฟาดฟันใส่อุรากะสองคู่นี้เดี๋ยวคงจบในคู่ที่กำลังเป็นเนื้อเรื่องหลักในณตอนนี้ก็คงจะต่อกันในไม่ช้าเพราะอยู่ในสามรบเดียวกันนั่นคือกุนงะนั่นเองแต่เราต้องมาสู่เนื้อเรื่องที่สำคัญณตอนนี้กับระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังไปทีเล็กทีน้อยกับเรื่องราวโศกนาฏกับความรักที่ปลายทางของมันนั่นก็คือ ตัดมาสู่เนื้อเรื่องปัจจุบันที่ตอนนี้ทางครอบครัวของโทโดโรกินั้นกำลังพยายามยื้อสถานการณ์ตอนนี้ให้เต็มที่หรือหยุดยั้งสถานการณ์ตอนนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้โทยะหรือดาบินั้นกำลังกลายเป็นระเบิดเวลาและใกล้จะระเบิดเต็มที่แล้ว และตัวของเรหรือแม่ของโทยะหรือแม่ของโทโดโรกินั้นกำลังใช้อัตลักษณ์น้ำแข็งตัวเองอัดเข้าไปใส่ทั้งตัวทั้งสองคนทั้งเอนเดเวอร์ที่กำลังจับตัวของดาบิและแม้แต่ตัวของเรหรือแม่ของโทโดโรกินั้นกำลังอัดน้ำแข็งเข้าไปเพื่อลดความร้อนเพลิงนรกนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งมันลดอุณหภูมิก็จริงแต่ว่ายังไงการระเบิดนี้ก็ต้องระเบิดอยู่ได้เพราะอันนี้จากคำพูดของตัวละครจากลูกน้องของคุณเทศกาอุจิบอกว่าทีแรกเราเห็นอุณหภูมิมันลดลงก็จริงแต่ยังไงมันจะเกิดการระเบิดอย่างแน่นอนแค่มันชะลอเวลาไว้ ซึ่งตอนนี้จากสถานการณ์ที่กำลังเลวร้ายแบบนี้ก็มีคนคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกปลื้มปริ่มและยินดีกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำณตอนนี้ และคนที่กำลังรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่ใครอื่นนั่นคือตัวของโทยะหรือดาบินั่นเองเพราะสิ่งที่โทยะหรือดาบิต้องการมาโดยตลอดนั่นคืออย่าให้ทั้งครอบครัวหันมามองเขาบ้างหันมาให้ความสำคัญกับตัวเขาหน่อยได้ไหมนั่นคือความรู้สึกที่เขาอยากจะได้มาโดยตลอดและทำให้ตัวโทยะหรือดาบินั้นรู้สึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้นั่นก็คืออ่ ทุกคนกำลังมองมาเป็นแบบนี้นี่เองเหรอถ้ามันเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้แล้วก็น่าจะทำให้เร็วกว่านี้ความหมายที่ทางตัวโทยะหรือดาบิกำลังพูดถึงณตอนนี้นั่นคือทำไมเขาไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกและก็สิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นมานานแล้วมันเป็นสองในแง่ความหมายนั่นคือถ้าย้อนกลับไปในอดีตคือเขาน่าจะโชว์ความรู้สึกที่แท้จริงไม่น่าควรเก็บกั้นความรู้สึกอันนี้เอาไว้แต่ถ้าในแง่ร้ายนั่นคือเขาน่าจะทำเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ทั้งครอบครัวรวมเป็นหนึ่งและหันมามองเขาอาจจะเป็นสองมุมที่อาจจะดูสุดขั้วถ้าเป็นในแง่ดีก็คือเขาน่าจะทำและเรียกร้องความสนใจหรือน่าจะโชว์ความรู้สึกที่แท้จริงออกไปสถานการณ์อาจจะเป็นในทางที่ดีก็ได้แต่ถ้าเป็นในสถานการณ์ที่จิตใจของตัวดาบิหรือโทยะกำลังบิดเบี้ยนณตอนนี้อาจจะเป็นในแบบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ซึ่งย้อนกลับมาสู่สถานการณ์ภายนอกที่กำลังเกิดเหตุการณ์วิกฤตการระเบิดของตัวของโทยะหรือดาบิเหล่าประชาชนและเหล่าฮีโร่มากมายกำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดให้ออกจากภายในรัศมีห้ากิโลเมตรนี้ให้จงได้และมีการต่อสู้มากมายที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แต่ในตอนนี้ในสถานการณ์ที่กำลังเลวร้ายที่สุดโดมไฟเพลิงนรกที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังระเบิดทีเล็กทีน้อยและเหมือนจะไม่มีความหวังเข้ามาแล้วกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในณตอนนี้และในณตอนนั้นเองที่ทุกคนกำลังรู้สึกสิ้นหวังทุกคนนั้นกำลังภาวนาภาวนาถึงความหวังความหวังที่พวกเขาหวังว่าจะเกิดขึ้นในภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ให้หยุดยั้งเพลิงนรกที่กำลังบ้าคลั่งนี้และคนที่กำลังเชื่อมั่นอยู่นั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเราเด็กๆที่เคยฝ่าฟันพบเจอกับฮีโร่คนหนึ่งฮีโร่ที่เมื่อก่อนนั้นเขาคิดว่าเป็นแค่เราฮีโร่กลุ่มหนึ่งที่เขาเคยแกล้งและหยอกล้อแต่ณตอนนี้เขากลายเป็นความหวังความหวังที่จะหยุดสถานการณ์นี้ขึ้นมาได้และน้องคนนี้ได้พูดขึ้นมากับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นณตอนนี้จนอาจารย์ของเขายังพูดเลยว่าไม่ต้องห่วงนะไม่เป็นไรหรอกจ้าซึ่งเด็กคนนั้นก็พูดว่าอืมไม่ต้องห่วงแล้วล่ะ
เพลิงนรกที่กำลังบ้าคลั่ง เขากลายเป็นความหวัง อืมไม่ต้องห่วงแล้วล่ะ
ก็พวกผมนะยังมีกระจูไฟอยู่นี่นะ
ยังมีกระจูไฟอยู่นี่นะ
และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคนที่จะมาหยุดยั้งสถานการณ์ตอนนี้เขาได้มาถึงแล้วนั่นคืออีดะและโทโรกิที่มาด้วยความเร็วสูงโดยการที่โทโรกินั้นได้สร้างน้ำแข็งขึ้นมาให้เป็นรูปทรงเครื่องบินเพื่อที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปด้วยความเร็วสูงและตอนนี้ทางอีดะและโทโรกินั้นกำลังพุ่งตัวเองไปสู่ใจกลางเพลิงนรกและโทโรกิโชโตะนั้นเขาจะสามารถหยุดยั้งกับสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ก็คงต้องติดตามในตอนหน้านะครับนี่คือเรื่องราวและหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะพูดถึงใน My Hero Academia ในตอนที่ สามร้อยแปดสิบเก้า แต่มันยังมีจุดหลายสิ่งที่น่าสนใจในหลังจากเนื้อเรื่องตรงนี้ซึ่งในตอนต่อไปก็คงเป็นบทสรุปของเรื่องราวที่แท้จริงของตัวดาบิหรือโทยะในการต่อสู้ครั้งนี้ของครอบครัวโทโรกิแล้วซึ่ง สิ่งที่น่าสนใจในครั้งนี้นั่นคือตอนช่วงที่กำลังภาวนาอยู่นั่นเอง มันจะมีสองช่วงที่น่าสนใจนั่นคือช่วงแรกนั่นคือช่วงที่ในสถานการณ์สามรบของกุนงะตอนนี้ที่ตัวของอุรากะและก็ตัวของโทกะนั้นกำลังต่อสู้กันอยู่ ซึ่งเราเห็นแล้วแบบที่ผมบอกไปในตอนช่วงหน้าสีคือเดี๋ยวคงจะมีการต่อสู้หลังจากนี้อย่างแน่นอนเพราะว่านี่คืออยู่ในสถานที่สามรบของกุนงะและที่น่าสนใจอีกหนึ่งส่วนนั่นก็คือตอนนี้คนที่กำลังภาวนาอยู่นั้นก็มีหนึ่งตัวละครที่หลายคนก็รู้ดีนะครับว่าคนนี้เขาเป็นแฟนคลับของ Endeavor อย่างมากๆซึ่งเขาจะมีสองชื่อนั่นคือชื่อจริงของเขาที่มีชื่อว่าธรรมดาฮิโรชิและก็ชื่อที่หลายคนจะชอบเรียกเขาหลังจากตอนที่เขาพูดบางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือดูหน่อยซิคุงก็คือตอนคำพูดที่ตอนนั้นเขาพูดถึงว่าช่วยมอง
ดูหน่อยสิคุง
Endeavor ในตอนที่สู้กับ High End Nobu ในณตอนนั้นนี่เองซึ่งน้องคนนี้ก็ภาวนาอยู่แต่ว่าที่น่าสนใจมีอีกหนึ่งภาพและเป็นหนึ่งโชคที่น่าสนใจอย่างมากๆนั่นก็คือตัดไปที่ฟิลิปปินส์มีบุคคลคนหนึ่งที่หน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับแม่ของโทโรกิหรือเรอย่างมากๆซึ่งคนคนนี้เป็นใครอันนี้ผมสงสัยอย่างมากๆถ้าใครจำได้ว่าเจ๊คนนี้เป็นใครหรือเป็นตัวละครจากตอนไหนของ My Hero Academia มาบอกกันได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าเป็นตัวละครใหม่มากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครเก่าที่เคยปรากฏตัวแล้วมาบอกกันได้ในใต้คอมเมนต์ครับอยากรู้เหมือนกันว่าตัวละครนี้เป็นใครเพราะในช่วงท้ายนี้ไม่น่าเปิดตัวละครใหม่แล้วน่าจะเป็นตัวละครเก่าแต่ว่าเราคงรู้กันในตอนหน้าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปโทโรกิจะสามารถหยุดยั้งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้หรือไม่และบทสรุปของปลายทางของการต่อสู้ครอบครัวโทโรกินั้นจะเป็นเช่นไรก็คงติดตามในตอนหน้านะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้กันกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจของ My Hero Academia และก็ถ้าใครสนใจกับเนื้อเรื่องส่วนไหนของ My Hero Academia บ้างก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้
ก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้
คอมเมนต์นะครับและก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงในจุดนี้ขอบคุณและบายครับ